จะมีรุ่น pure รุ่นไฟฟ้าล้วน
อ๋ออ่าอ่าเพียวอี
อ่าไฟฟ้าล้วนเอ็กซ์ ซีสี่สิบไฟฟ้าล้วนออกมาแพง
วีเลย
แต่ตอนหลังมันลงมาเนี่ยปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ราคาเหลือ ล้านบวกล้านกว่า
ล้าน ล้านสองล้านอะไรเงี้ยล้านสองถึงประมาณล้านสี่
เห็นเห็นมันกันล้านห้าล้านล้านห้าอาจจะเวอร์ไปขายนะล้านสองล้านสามล้านสี่ประมาณนี้เนาะ
ใช่ใช่ แต่ว่ามันก็ลงมาจากรถรถ รถราคารถใหม่ค่อนข้างเยอะนะ
อืม
ราคารถใหม่มันก็อยู่ประมาณสักสองล้าน
โหตัวนี้แพง
สองล้านต้นต้น
อ่าถ้าตัว pure โอ้โห
สองล้านสี่เลยฮะ
สองสี่ห้าตอนแรกๆเกือบเกือบสามล้านเนี่ยตอนหลังมาลดราคารถมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ตัวเนี้ย
อืม อืม
สี่ร้อยแรงม้านะครับสี่ร้อยแปดแรงม้าหกร้อยหกสิบนิวตันเมตรศูนย์ถึงร้อยสี่จุดห้าวิตัวนี้สเปคไม่ใช่เล่นนะ
อืม โอ้โหเป็นรถที่น่าสนใจเนาะ
xc40 แล้วเป็นไฟฟ้าล้วน
อืม
เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยยังไปปลาย warranty เอ้าอยู่อยู่ใน warranty ยี่สิบสอง ยี่สิบสามปียี่สิบสอง ยี่สิบสามหนึ่งจุดอ่ะราคากลางๆประมาณล้านสาม
อืม
น่าสนใจนะตัวนี้